หินถ้ำมองจ้ะ บรรยากาศเป็นจังไดจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ นี่จ้ะ อำเภอเทพสถิตจ้ะ จ้ะ นี่จ้ะ ขึ้นไปข้างบนนั่นก็จะเป็นองศา นั่นคือวิว ตรงนี้คือทางลงแต่ว่าอยากซูมหินฟีฟ้าให้เบิ่ง นี่คือหินฟีฟ้าจ้ะ เป็นรูปหินที่เป็นธรรมชาติจ้ะ นี่คือบรรยากาศฟีฟ้านะจ้ะ เดินลงก็พอสมควรอยู่เนาะจ้ะ ทางเดินลง เอาหินฟีฟ้าก่อน เดี๋ยวหินถ้ำมองค่อยไปจ้ะเพื่อนๆ เบิ่งไปนำกันจ้ะ ยายอ๋อเอามาให้ชมหน่อย ถือว่าจะชันและอันตรายหน่อยจ้ะ สำหรับยายอ๋อจ้ะ เดี๋ยวยายอ๋อจะหินถ้ำมองจ้ะ บรรยากาศเป็นจังไดจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ นี่จ้ะ ฟีฟ้านะจ้ะ เดินลงก็พอสมควรอยู่เนาะจ้ะ ทางเดินลงจ้ะ นี่เลยทางเดินลงจ้ะ เดี๋ยวก็ค่อยย่อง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 นะจ้ะ นี่คือทางเดินลง ที่จะไปพิชิตหินฟีฟ้ากันจ้ะ เป็นหินถ้ำมองจ้ะ ตรงนี้จะเป็นหินถ้ำมองจ้ะ นี่คืออุทยานแห่งชาติจ้ะ เดินทางลงยายอ๋อจะไปฮอดบ่นี่ ทางลง ถ้ายายอ๋อบ่ไปฮอด ยายอ๋อก็สิยืนอยู่หม่องนี้เลยจ้ะ เพราะว่าทางลงรู้สึกจ้ะ ยายอ๋อคงจะไปบ่ถึงไกลๆ ดอกเนาะจ้ะ เพราะว่าเบิ่งทางลงก็น่าจะมีปัญหาสำหรับยายอ๋อหน่อย หินฟีฟ้าจ้ะ องศา นั่นคือวิว ตรงนี้คือทางลงแต่ว่ายายจ้ะ เดินทางลงยายอ๋อจะไปฮอดบ่นี่ ทางลง ถ้ายายอ๋อบ่ไปฮอด ยายอ๋อก็สิยืนอยู่หม่องนี้เลยจ้ะ เพราะว่าทางลงรู้สึก นี่เลยจ้ะ สวยงามจ้ะ เพื่อนๆ จ้ะ ผู้ใดอยากมาก็มาเด้อจ้ะ จังหวัดชัยภูมิจ้ะ ข้างหน้าไป หินฟีฟ้ามันก็จะเป็นรูปไม้จ้ะ ยายอ๋ออยู่ตรงนี้จ้ะ เป็นยังไงจ้ะเพื่อนๆ ธรรมชาติ ขึ้นมาก็หอบเลยจ้ะ เดี๋ยวยายอ๋อจะจ้ะ ยายอ๋อคงจะไปบ่ถึงไกลๆ ดอกเนาะจ้ะ เพราะว่าเบิ่งทางลงก็น่าจะมีปัญหาสำหรับยายอ๋อหน่อย หินฟีฟ้าจ้ะ เอาหินฟีฟ้าก่อน เดี๋ยวหินถ้ำมองค่อยไปจ้ะเพื่อนๆ เบิ่งไปนำกันจ้ะ ยายอ๋อเอามาให้ชมหน่อย องศา นั่นคือวิว ตรงนี้คือทางลงแต่ว่ายายเห็นถ้ำมองเลยจ้ะ จ้ะ คลิปนี้ก็แค่นี้เนาะจ้ะ ยาวเกินไปจ้ะ บ๊ายบาย ซูมหินฟีฟ้าให้เบิ่ง นี่คือหินฟีฟ้าจ้ะ เป็นรูปหินที่เป็นธรรมชาติจ้ะ นี่คือบรรยากาศ นี่เลยจ้ะ สวยงามจ้ะ เพื่อนๆ จ้ะ ผู้ใดอยากมาก็มาเด้อจ้ะ จังหวัดชัยภูมิ ไปทางนี้เป็นหินฟีฟ้า ไปทางนี้ 14 เอาหินฟีฟ้าก่อน เดี๋ยวหินถ้ำมองค่อยไปจ้ะเพื่อนๆ เบิ่งไปนำกันจ้ะ ยายอ๋อเอามาให้ชมเนาะจ้ะ เบิ่งทางลง ยายอ๋อจะไปฮอดบ่นี่ ทางลง ถ้ายายอ๋อบ่ไปฮอด ยายอ๋อก็สิยืนอยู่หม่องนี้เลยจ้ะ เพราะว่าทางลงรู้สึกป่าหินงาม เดี๋ยวยายอ๋อจะพาไปหินฟีฟ้าที่คนนิยมไปกันเนาะจ้ะ จ้ะ ตามยายอ๋อ หินฟีฟ้านี่จะดังมากจ้ะ อยู่ตรงนี้เนาะจ้ะ แต่ตรงนี้จ้ะ ยายอ๋อคงจะไปบ่ถึงไกลๆ ดอกเนาะจ้ะ เพราะว่าเบิ่งทางลงกะน่าจะมีปัญหาสำหรับยายอ๋อหน่อย หินฟีฟ้าจ้ะ จ้ะ นี่เลยทางเดินลงจ้ะ ยายก็ค่อยย่อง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 นะจ้ะ นี่คือทางเดินลง ที่จะไปพิชิตหินฟีฟ้ากันจ้ะ นี่เลยจ้ะ สวยงามจ้ะ เพื่อนๆ จ้ะ ผู้ใดอยากมาก็มาเด้อจ้ะ จังหวัดชัยภูมิ หินฟีฟ้านี่จะดังมากจ้ะ อยู่ตรงนี้เนาะจ้ะ แต่ตรงนี้ป่าหินงาม เดี๋ยวยายอ๋อจะพาไปหินฟีฟ้าที่คนนิยมไปกันเนาะจ้ะ จ้ะ ตามยายอ๋อ นี่เลยจ้ะ สวยงามจ้ะ เพื่อนๆ จ้ะ ผู้ใดอยากมาก็มาเด้อจ้ะ จังหวัดชัยภูมิ ไปทางนี้เป็นหินฟีฟ้า ไปทางนี้ 14 จ้ะ เบิ่งทางลง ยายอ๋อจะไปฮอดบ่นี่ ทางลง ถ้ายายอ๋อบ่ไปฮอด ยายอ๋อก็สิยืนอยู่หม่องนี้เลยจ้ะ เพราะว่าทางลงรู้สึกได้จ้ะ สุดยอด เดี๋ยวยายอ๋อจะหมุน 360 องศาให้เบิ่งเนาะเพื่อนๆ เนาะ นี่จ้ะ หินฟีฟ้าเนาะจ้ะ หมุน 360 ฟีฟ้าเนาะจ้ะ เดินลงก็พอสมควรอยู่เนาะจ้ะ ทางเดินลงจ้ะ เบิ่งทางลง ยายอ๋อจะไปฮอดบ่นี่ ทางลง ถ้ายายอ๋อบ่ไปฮอด ยายอ๋อก็สิยืนอยู่หม่องนี้เลยจ้ะ เพราะว่าทางลงรู้สึกซูมหินฟีฟ้าให้เบิ่ง นี่คือหินฟีฟ้าจ้ะ เป็นรูปหินที่เป็นธรรมชาติจ้ะ นี่คือบรรยากาศได้จ้ะ สุดยอด เดี๋ยวยายออจะหมุน 360 องศาให้เบิ่งเนาะเพื่อนๆ เนาะ นี่จ้ะ หินฟีฟ้าเนาะจ้ะ หมุน 360 ถือว่าจะชันและอันตรายเนาะจ้ะ สำหรับยายออจ้ะ เดี๋ยวยายออจะมาจ้ะ ยายอออยู่ตรงนี้จ้ะ เป็นยังไงจ้ะเพื่อนๆ ธรรมชาติ ขึ้นมาก็หอบเลยจ้ะ เดี๋ยวยายออจะหินถ้ำมองจ้ะ บรรยากาศเป็นยังไงจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ นี่จ้ะ ป่าหินงาม เดี๋ยวยายออจะพาไปหินฟีฟ้าที่คนนิยมไปกันเนาะจ้ะ จ้ะ ตามยายออ เป็นหินถ้ำมองจ้ะ ตรงนี้จะเป็นหินถ้ำมองจ้ะ นี่คืออุทยานแห่งชาติ ดูอยู่ไกลๆ เนาะจ้ะ จ้ะ เป็นยังไงจ้ะเพื่อนๆ จ้า ยายออชนะแล้ว <laughs> ยายออมาถึงตรงนี้ ไปทางนี้เป็นหินฟีฟ้า ไปทางนี้ 14 ออบ่สามารถที่จะลงไปได้เนาะจ้ะ เพราะว่าชันเนาะจ้ะ สำหรับสุขภาพของร่างกายของยายออเนาะจ้ะ ยายออก็จะเอาบรรยากาศให้เบิ่งเนาะจ้ะ เปียดจ้ะ ข้างหน้าไป หินฟีฟ้ามันก็จะเป็นรูปจ้ะ นี่เลยทางเดินลงจ้ะ ยายก็ค่อยย่อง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 นะจ้ะ นี่คือทางเดินลง ที่จะไปพิชิตหินฟีฟ้ากันจ้ะ องศา นั่นคือวิว ตรงนี้คือทางลง แต่ว่ายายเปียดจ้ะ ข้างหน้าไป หินฟีฟ้ามันก็จะเป็นรูป เอาหินฟีฟ้าก่อน เดี๋ยวหินถ้ำมองค่อยไปจ้ะเพื่อนๆ เบิ่งไปนำกันจ้ะ ยายออเอามาให้ชมหน่อย หินฟีฟ้านี่จะดังมากจ้ะ อยู่ตรงนี้เนาะจ้ะ แต่ตรงนี้จ้ะ นี่เลยทางเดินลงจ้ะ เดี๋ยวก็ค่อยย่อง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 นะจ้ะ นี่คือทางเดินลง ที่จะไปพิชิตหินฟีฟ้ากันจ้ะ เบิ่งทางลง ยายออจะไปฮอดบ่นี่ ทางลง ถ้ายายออบ่ไปฮอด ยายออก็สิยืนอยู่หม่องนี้เลยจ้ะ เพราะว่าทางลงรู้สึก เอาหินฟีฟ้าก่อน เดี๋ยวหินถ้ำมองค่อยไปจ้ะเพื่อนๆ เบิ่งไปนำกันจ้ะ ยายออเอามาให้ชมหน่อย ป่าหินงาม เดี๋ยวยายออจะพาไปหินฟีฟ้าที่คนนิยมไปกันเนาะจ้ะ จ้ะ ตามยายออ เป็นหินถ้ำมอง จ้ะ ตรงนี้จะเป็นหินถ้ำมองจ้ะ นี่คืออุทยานแห่งชาติ ออกบ่สามารถที่จะลงไปได้เนาะจ้ะ เพราะว่าชันเนาะจ้ะ สำหรับสุขภาพของร่างกายของยายออเนาะจ้ะ ยายออก็จะเอาบรรยากาศให้เบิ่งเนาะจ้ะ เม็ดเป็นหินถ้ำมองจ้ะ ตรงนี้จะเป็นหินถ้ำมองจ้ะ นี่คืออุทยานแห่งชาติ มาจ้ะ ยายอออยู่ตรงนี้จ้ะ เป็นจั่งใดจ้ะเพื่อนๆ ธรรมชาติ ขึ้นมาก็หอบเลยจ้ะ เดี๋ยวยายออจะอัปเดตนี่เลยทางเดินลงจ้ะ เดี๋ยวก็ค่อยย่อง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 นะจ้ะ นี่คือทางเดินลง ที่จะไปพิชิตหินฟีฟ้ากันจ้ะ หินฟีฟ้านี่จะดังมากจ้ะ อยู่ตรงนี้เนาะจ้ะ แต่ตรงนี้เป็นอำเภอเทพสถิตจ้ะ จ้ะ เนาะจ้ะ ขึ้นไปข้างบนนั่นก็จะเป็นหิน เอาหินฟีฟ้าก่อน เดี๋ยวหินถ้ำมองค่อยไปจ้ะเพื่อนๆ เบิ่งไปนำกันจ้ะ ยายออเอามาให้ชมหน่อย เอาหินฟีฟ้าก่อน เดี๋ยวหินถ้ำมองค่อยไปจ้ะเพื่อนๆ